อ่าเกี๊ยวครับเกี๊ยวหมูแดง
ค่ะ
เกี๊ยวร่วงครับ
เกี๊ยวลุง
เออเกี๊ยวหายไปอันนึงครับ
อย่าโกงลูกค้าค่ะเราใส่อ่าอ่าค่ะ
ไม่ครับไม่ครับอ่าฮะใส่ไป อ่าฮะ
ใช้ได้นะเนี่ยท้าตักท้าตักน้ำซุปใช้ได้นะ
อ่า เอาอะไรลูก ลืมลูกชิ้นผมมึงไปกินมาแล้วหรือเปล่า
นี่ เขาเอาเกี๊ยวหมูแดงเขาไม่ใส่ลูกชิ้นคุณหมอ
อ่ะ นี่ครับน้องครับสองลูกของน้องขอบคุณครับ มาจ้ะ
มาจ้ะ มา อ่าโคโยติอ่าแล้วอ่ะ
โย โอ้แค่มึงสั่งก็ยากแล้วกูทำได้ไหมเนี่ย
เออ
ยำลูกชิ้นกากหมูครับ
อ่าแล้วก็เอาลูกชิ้นลงไปลวกก่อน
หืมครับยำโดยคนกากา
กระเด็น โอเค
นะฮะได้ไหมครับ
ได้ค่ะค่ะ
ร้อนจริงๆ